สวัสดีค่ะ น้ำพึ่งฟอร์ดนะคะ ตอนนี้พึ่งอยู่ที่ฟอร์ดนิเวล่ารามอินทรากม.7 ค่ะ และวันนี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ เพิ่งมีเอเวอเรสต์ตัวที่เรียกได้ว่าเป็นสีหายากที่สุดในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือสี Deep Crystal Blue ค่ะ คันนี้เลย สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Everest Titanium Plus เป็นขับ 2 ค่ะ มาในราคา 1,609,000 บาทค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะ ด้วยความที่เป็นสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue นะ ก็จะเป็นความหล่อนุ่มอยู่แล้ว ก็จะแต่งเพิ่มความเท่เข้าไปอีกค่ะ ด้วยกระจังหน้า FORD แบบนี้ค่ะ มาพร้อมอักษรอะคริลิก Everest หน้าฝากระโปรงด้วยค่ะ รวมถึงทำการครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ เพื่อให้รับกับกันชนด้านหน้านะ แล้วอยากให้สังเกตทางด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะคะ ไฟสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นไฟ Bi-LED ค่ะ ซึ่งจะบ่งบอกว่าเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ เป็นของปี 2020 นั่นเองค่ะ ซึ่งจะรวมทั้งไฟสูงไฟต่ำอยู่ในดวงเดียวกันค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ใส่คิ้วล้อ 3 นิ้วให้ด้วยค่ะ อยากให้ดูใกล้ๆเลยว่างานเนี้ยบละเอียดมากๆเลย ส่วนแม็กและยางนะคะ ก็จะเป็นของเดิมๆจากโรงงานค่ะ จริงๆแล้วนะ แม็กกับยางอ่ะ ถ้าเป็นของโรงงานอ่ะ ยังไงมันก็ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ครอบกระจกครอบแก้มก็ยังเป็นตัวเดิมค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกันสาดจากโรงงานนะคะ เอเวอเรสต์ สำหรับบันไดด้านข้างของเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้ก็ติดจากโรงงานเลย สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลค่ะ มาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ค่ะ และพึ่งก็ทำการครอบไฟท้ายให้ด้วยแบบนี้ค่ะ และอยากให้ดูทางด้านนี้นะคะ ค่าท้ายของเอเวอเรสต์ค่ะ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับเอเวอเรสต์เลยนะคะ เรื่องการแยงตาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็พัฒนาใหม่แล้ว ให้ไฟติดเป็นสีแดงนะคะ เฉพาะตอนที่ลูกค้าเบรกเท่านั้นค่ะ เรามาดูห้องโดยสารด้านในนะคะ เอเวอเรสต์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะ ห้องโดยสารของเราก็คือจะมีความอเนกประสงค์และกว้างขวางมากๆค่ะ ด้วยเบาะ3ตอนนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะพับไฟฟ้าแล้วค่ะ ส่วนเบาะแถว 2 นะคะ ก็จะพับได้เป็น 60-40 ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ค่ะ และระบบอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยของ Ford นะคะ อยากให้ดูตรงนี้ เวลาคุณปิดฝาท้ายมาถ้าหากมีอะไรขวางไว้ งี้ นี่ฝาท้ายก็จะไม่หนีบค่ะ เรียกได้ว่ามั่นใจได้สำหรับรถ Ford ของเราเลยค่ะ มาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ สำหรับด้านในของเรานะคะ ก็จะแต่งด้วยเบาะสีดำค่ะ ห้องโดยสารเป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตให้กับเอเวอเรสต์ค่ะ มาพร้อมหน้าจอ SYNC แบบใหม่ด้วยค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้า เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ และคันนี้นะล้าน599 ก็มาพร้อมกับหลังคา panoramic moonroof ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเอเวอเรสต์นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามสามารถติดต่อพึ่งมาโดยตรงได้ค่ะ ต้องการดอกเบี้ย 0% ของเราตอนนี้ก็มีนะคะ หรือจะเป็นส่วนลดเงินสดบวกชุดแต่งแบบนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะคะ 0813632929 เรียกหาน้ำพึ่งนะคะ บ๊ายบาย